สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ข้าวเช้าของพี่จะเป็นกลอยนึ่งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้ปั้นนะคะ นี่ค่ะ สองอย่าง จะมีไส้เผือก ไส้มันม่วง แล้วก็ไส้ผักนะคะ มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ข้าวเช้าของพี่จะเป็นอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ที่พี่มีในบ้านมีในตู้นะคะ พี่ก็เอามากิน บางทีพี่ก็กินนมนี่ นม แล้วก็ อันนี้เป็นอัลมอนด์เพื่อนๆ ดูดิ 50 บาทค่ะ พี่ซื้อมาอร่อยมากเลย แกะเลยเนาะ นี่ค่ะ 50 บาท ตอนแรกพี่ เอ๊ะ ไม่ถูกจัง อร่อย พี่จะชอบกินอะไรที่มันเป็นถั่วๆ เพื่อนๆ ดูดิ 50 ซื้อตลาดนัดค่ะ พี่แบบกินอะไรที่แบบที่มีในบ้านมีในตู้ค่ะ บางทีพี่ก็กินนม ขนม นี่ค่ะ ถุงนี้ 60 บาท อันนี้ 20 บาทค่ะเพื่อนๆ พี่ก็กินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ พี่ขอบคุณตอนนี้เลย พี่ไม่ได้ทำคลิปเป็นเดือนเลย มีผู้ติดตามเพิ่ม พี่ขอบคุณมากเลย แล้วพี่ก็มาตั้งคลิปอยู่ในครัว แสงสีมันอาจจะไม่ได้นะคะ เพราะพี่แบบอยากนั่งกินแล้วเปิดผ้าม่านเห็นสวนเล็กๆ ของพี่หน้าบ้านนะคะ พี่ก็เลยหันมุม ลองมาเปลี่ยนดูในครัวบ้างนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ คุยมาก กินกอย อันนี้แม่นึ่งมาให้ค่ะ พี่ไม่ค่อยได้กินข้าวหรอก แล้วก็อ้วนนิดหน่อย สนามปิด สนามปิดปรับปรุงระบบประปา พี่ละโหเซ็งเลย ปิดมาเดือนกว่าละ เลยอ้วนเลย กะว่าแบบจะฮึดลดน้ำหนักเนาะ สนามปิด พี่ชอบกินนมเพื่อนๆ พี่บอกว่านมยี่ห้อเนี้ยนะคะ เหมือนนมตาหมีเลยค่ะ แมกโนเลียค่ะ พี่อะลองซื้ออันนี้กิน เออ เหมือนนมตาหมีเลยอะ พี่ต้องกินนมให้ได้วันละกล่องหรือวันละแก้วนะคะ ทุกวัน กินต่อเพื่อนๆ พี่อะไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่กินแบบเนี้ย พี่ก็ เฮ้ย เรากินข้าวแบบ อาหารของเรามันไม่ค่อยจะ ไงอะ บอกไม่ถูกเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย <laughs> พี่ก็เลยไม่ค่อยได้ตั้งกล้องถ่ายคลิปอะค่ะ บางทีพี่ก็นมแก้วหนึ่ง ขนมปังหรือไม่ก็ขนมอะไรนิดหน่อย บางทีก็เนี่ยอย่างซีเรียลอย่างเงี้ย ใส่นมถ้วยหนึ่งเรียบร้อยแล้วพี่ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยค่ะเพื่อนๆ แต่พี่ก็จะพยายามทำข้าวกินแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นกินข้าวมั่งอะเนาะ ตอนที่พี่กินข้าวนะ โอ้หน้าบวมอะ ทำคลิปอะค่ะเพื่อนๆบวม พี่ก็เลยลดมากินนมกับขนมอันเนี้ย ข้าวเหนียว แม่พี่เขาทำอร่อยมากเลย แล้วก็ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งพี่กินนิดเดียวกินได้นิดเดียวอะเนาะพี่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบกลัวเพื่อนๆเบื่อ แต่พี่ก็จุดประสงค์พี่ก็คือ กินข้าวมานั่งคุยกันนะคะ พูดถึงนั่งคุยกัน มีน้องคนหนึ่งมาถามพี่เรื่อง รักษารากฟันอะไม่รู้น้องเขาไปรักษาหรือยังอะเนาะพี่ก็แนะนำไปในคลิปที่พี่ทำรากฟันนะคะ พี่ก็บอกอ่ะ พี่รักษานะคะ รักษาจนหายอะค่ะ ไม่ได้ถอนออกเลยนะคะ รักษารากฟันหน้าไป เสียดายรากฟันค่ะ เป็นไปได้อย่าถอนนะคะ รักษามันไป แต่ถ้าเป็นฟันกราม ก็ต้องดูที่หมอบอกนะคะ ว่าหมอว่าไง แต่เป็นฟันกรามอะพี่ถอนไปเลย ฟันหน้าไม่กล้าถอน เดี๋ยวฟันหลอ เพราะกว่าจะได้ใส่ฟันอะโหนานเป็นเดือนไม่กล้ายิ้มอะ <laughs> พี่อะมันปวดมากเนาะ <laughs> พี่ก็ไปถึงขึ้นเตียงเลยบอกหมอถอนออกเลย <laughs> หมอบอกว่า แล้วถ้าเกิดถอนตอนนั้นมันยังไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้นะคะ <coughs> พี่ขอโทษที มันก็มันนานอะ10 กว่าปีที่แล้วอะไปหาหมอเลยบอก หมอถอน ด้วยความที่มันเจ็บอะเนาะรักษา มันก็เจ็บอะ หมอถาม พี่กลับมาบ้านโป่งนี่แหละ พี่ไม่กล้าไปหมอเดิมไง เพราะหมอเดิมพี่อยู่ปราจีนอะเนาะ มาบ้านโป่งพี่หาหมอ บอกหมอถอน หมอถามอะ ถ้าถอนไปแล้วกว่าคุณจะได้ใส่ฟันปลอมอะ หรือว่าทำฟันอะ ใส่รากฟันเทียมเป็นเดือนนะ พี่นึกในใจทำไงวะ <laughs> เวลา <laughs> พี่เป็นฟันนี้อะเพื่อนๆฟันหน้าเลย เวลามันยิ้มอะ <laughs> หมอบอกว่า รักษารากฟันไปเถอะเสียดาย พี่กลัวยิ้มออกมาโอ้โห แล้วตอนนั้นพี่ก็เพิ่งแค่เท่าไหร่เอง นับไป 30กว่าๆเองอะ อายเขาตายเลย พี่ก็เลยบอกไม่ถอน พี่ก็เลยรักษารากฟันต่อ พี่ก็เลย พอกลับไปรักษาอีกครั้งหนึ่ง ก็หายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขำ <laughs> ด้วยความปวดนะเนาะ บอกหมอถอนทิ้งเลย นั่งกินในครัวมันก็จะมืดๆหน่อยนะเพื่อนๆ แม่พี่ให้มาเสียดายกอยอะ กินกอยมันก็อิ่มเหมือนกินข้าวอะ แม่ทำอะไรให้มาพี่ก็กินหมดแหละ ทั้งๆที่พี่อิ่มนะพี่บอกกินหมด วันนั้นแม่พี่เขากวนพุทรา พี่ก็ไม่ค่อยกินนะ พุทรากวนอะเนาะ แม่กวนมาให้พี่ก็กิน กลัวแม่เสียใจ กินหมดเลย ข้าวเหนียว เมื่อวานพี่ไม่ได้ออกกำลังกายพี่ไปเดินตลาดนัดอะค่ะ เจอเพื่อนที่พี่เคยเล่าค่ะ เพื่อนที่เรียนสมัยแบบมัธยมอะเนาะ เพื่อนคนละห้องเนี่ยเขาขาย พี่ก็เลยเดินไป เขาชอบแถมอะพี่ก็ขี้เกรงใจ พี่ก็แบบไม่ซื้อแถมที ก็หลายลูกอะ เมื่อวานแบบมองหน้ากันตาประสานกันเลย พี่ก็เลยซื้อเพื่อนมา เพื่อนแถมให้อีกอะ พี่ก็เลยแบ่งไปพี่สาวด้วย พี่เอามาไว้ให้พี่ก็กินไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆ ใครแบบ พี่ไปซื้อแล้วแบบชอบแถมของให้นะ พี่ไม่กล้าไปซื้อเลย พี่เกรงใจ เนี่ย มีน้องที่ขายปลาหมึกปิ้งอะ ไม้ละ10 บาทอะ ไม้ละ5 บาทกับไม้ละ10 บาทเนาะ พี่ขับรถกลับบ้านมันจะต้องวน วนแล้วผ่านหน้าร้านน้องเขาพอดี ตอนนั้นพี่ก็แบบหลายปีแล้ว เขาแถมให้พี่ประจำเลยอะ พี่แบบ อุ้ยแถมให้เราเงี้ยเราเกรงใจ ทีนี้พอมีอยู่วันหนึ่ง พี่ไปซื้อ 50 บาท 50 บาทเขาบอกพี่วันนี้หนูขายไม่ดีเลยหนูแถมให้พี่5ไม้พี่ฮะแถม5ไม้ ตั้งแต่วันนั้นพี่ไม่กล้าไปซื้อเขาเลยอะพี่ด้วยความเกรงใจไงเพราะเขาแถมให้เราบ่อยแล้วเงี้ย พอเจอกันทีนี้พี่เลยเกรงเลยอะพี่ก็แบบว่าเออยิ้มยิ้มแบบยิ้มให้กันพี่ก็ไม่กล้าไปซื้อ พี่มีความรู้สึกว่าแบบเออ เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบไปซื้อด้วยแบบของแถมมาอยากได้ของแถมอะไรเงี้ยพี่ก็คิดชอบคิดแบบเนี้ย หรือบางทีพี่ก็เลี่ยง กลับอีกทางหนึ่งด้วยความที่ทางมันอ้อมอะนะพี่ก็กลับแต่ถ้าเกิดอันไหนแบบ มันจำเป็นที่แบบมันต้องเจอกันจริงๆก็แบบเออยิ้มอะไรเงี้ย เกรงใจ ถ้าไปซื้อแล้วแบบ เดี๋ยวเขาจะมองว่า เขาอะไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่อยากคิดไปเอง ของแถมหรือเปล่าไม่แถมให้พี่พี่ยังไม่เก่งไม่ประมานะ กินไปคุยไป พี่จะกินไส้ปั้น ดูดิ ก็กินไม่ได้เยอะหรอกเพื่อนๆพี่อะ ไส้ปั้นต้องชิมน้ำจิ้มก่อน อร่อยพี่สาวพี่เขากินเขาไม่กินน้ำจิ้มอะ ไส้เผือกก่อน แล้วเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งพี่อะ ดูเดี๋ยวไส้เผือกค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำคลิปเป็นเดือนนะมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งพี่ไปเดินเที่ยวตลาดปลาค่ะ พี่ชอบไปเดินดูต้นไม้แล้วก็ ไปซื้อต้นไม้ค่ะ ทีนี้ร้านที่พี่ซื้อประจำอะ เขาหายไปคนขายหายไป หายไปหลายเดือนนะ 3-4 เดือนพี่ไม่เจอเขาพอนี้พี่ขับรถไปอีกทีนึง พี่เห็นร้านเขาอะอยู่ข้างล่างนะคะเขียนว่า ร้านนี้เป็นทรัพย์สินของตลาดปลาฟิตวิลเลจ พี่เอ้าเฮ้ย แต่พี่สังเกตว่าร้านเขาอะมันต้นไม้มันหายไปเยอะอะไรเงี้ยว่าเขาเป็นอะไร แต่เขามีลูกแล้วก็แฟนเขาอะขายอยู่ข้างบนนะคะ อีกร้านหนึ่งวันนั้นพี่ไป เดินเที่ยวพี่ก็ไปซื้อต้นไม้ร้านเขาอะ พี่ก็เลยถามว่าน้อง พ่อไปไหนอะพี่ไม่เห็นเลยพี่ซื้อต้นไม้กับพ่อบ่อยไม่เห็นพ่อเขาบอกว่าเอ้ยน้องเขาบอกว่า พ่อไม่อยู่แล้วครับพี่ก็ฮะพ่อไม่อยู่แล้วเหรอ เอ้า พี่ก็คิดนะ เขาเสียหรือเปล่า พี่ก็คิดนะเขาขายต้นไม้ดีนะ พี่ก็ไม่ถามต่อนะบอกเขาก็พูดสามคำว่าพ่อไม่อยู่แล้วครับ พ่อไม่อยู่แล้วครับ พอพี่จ่ายเงินเขาบอกพ่อไม่อยู่ พี่ก็เออ พี่ก็ไม่รู้พี่ไม่รู้ไงไอ้คำว่าไม่อยู่มันคืออะไรเงี้ย พี่บอกค่ะค่ะขอบคุณค่ะ แล้วพี่ก็เดินไป มันคาใจ วันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งพี่ไปอีก พี่อยากรู้ไงคือไม่อยู่นี่คือเสียหรืออะไร ร้านป้าติดกัน พี่ก็ชอบไปซื้อแบบ กล้วยไม้ไงมาไว้ ด้วยความอยากรู้นะว่าไอ้คำว่าไม่อยู่มันคืออะไรนะ พี่ไปถามว่าป้าคะ พี่ข้างร้านป้าเขาไปไหนหนูมา3-4 เดือนหนูไม่เจอเขาเลย ป้าเขามองซ้ายมองขวาเราก็เฮ้ย เขาเกิดอะไรขึ้นน่ะ ป้าบอกว่าเขาหนีหนี้ไปแล้ว โอ๊ยตาย พี่นี่โล่งเลยรู้คำตอบฮะ เขาขายต้นไม้แบบเขาลงต้นไม้เขาบอกกับพี่เขาลงต้นไม้หลายแสนนะ200,000 300,000อะ เขาหนีหนี้ไป พี่เออ สงสารเจ้าหนี้อ่ะพี่อ่ะ เพราะพี่เคยโดนเพื่อนโกงเงินอ่ะ แล้วเพื่อนหนีอ่ะ พี่นึกขึ้นมานะพี่หนุ่มสงสารเจ้าหนี้ทันทีแล้วโหตายละ แต่เขาขายต้นไม้ดีนะพี่ก็เลยมองว่า ประเด็นนี้อาจจะแบบติดหนี้ออนไลน์พนันอะไรแบบนั้นคิดไปเองแต่พี่อะโล่งไปแล้วพี่คิดว่าเขาเสียเขานิสัยดี พี่หายนอยไปเลย คิดว่าเขาเสียแต่พอคิดอีกทีแบบโหหนีหนี้สงสารเจ้าหนี้เนาะ กี้พี่กินมันม่วงไปยังมั้ง ลืมฝอย ฝอยจัด แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่อะ พี่นั่งทำคลิปตรงนี้คือ แสงมันไม่ค่อยได้อะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูอีกทีก่อนเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆเนาะ กุยช่ายมันต้องไส้ผักนะอร่อย ไส้ดั้งเดิมเลย อิ่ม พอดีเลยอะ พอดีพี่เลยอะ กินถั่วอีกหน่อย พี่เอาไปกินไหนไหม เวลาพี่ทำงานบ้านเสร็จอะไรเสร็จกลางคืนนะ 2 ทุ่มอะ เนี่ยเอามานั่งกิน เพราะพี่เป็นคนที่ชอบกินถั่วมากเลยอะ ตอนแรกพี่คิดว่ามันจะไม่ดีอะ 50 บาท พอๆกับถั่วลิสงเลยอะ ราคาพี่ก็ไม่กล้าซื้อไง พอซื้อมาอร่อยอะ มันคืออัลมอนด์อะ ชอบกินถั่ว อร่อย วันนี้พี่ ตอนแรกพี่จะไปซื้อขนมจีน ร้านขนมจีนเปิดเกือบ 7 โมงอะ คนมันเยอะ เด็กนักเรียนเยอะ กว่าพี่ไปถึงร้านเขาอะ เด็กเต็มเลยอะ พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูช่องเล็กๆของพี่ค่ะ แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ พี่ขอบคุณมากเลยอะค่ะ พี่เห็นผู้ติดตามขึ้น พี่ก็ดีใจ แล้วก็ผู้ที่ติดตามพี่ดั้งเดิมเลยนะคะ พี่ขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเข้ามาดูช่องพี่อะ พี่ก็ไม่ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อเนาะ งั้นไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ